ข่าวแรกของเราเรียกว่าเป็นมหากาพย์ที่ยังต้องตามกันอยู่นะคะ กับคดี Forex 3D นั่นเอง ล่าสุดทางดีเจแมนแล้วก็ใบเตยสุธีวันนะคะ ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าว ก่อนไปฟังคำตัดสินของศาลวันพรุ่งนี้ค่ะ ออกมาตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงทั้งน้ำตานะคะ ก่อนจะเดินทางไปฟังคำตัดสินของศาลในวันพรุ่งนี้สำหรับใบเตยสุธีวันและดีเจแมนพัฒนพลค่ะ พร้อมด้วยลุกชานวิทย์ผู้จัดการส่วนตัวและทนาย โดยใบเตยและดีเจแมนก็เปิดใจนะคะว่าได้รับผลกระทบจากคดีนี้เป็นอย่างมาก ส่วนตัวยืนยันว่าเงินทุกบาทเนี่ยหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้คดีจะตัดสินเป็นอย่างไร ก็ขอทำใจยอมรับค่ะ
ในการเจอเรื่องนี้ในครอบครัวทุกคนได้รับเอฟเฟกต์มากๆด้วยความที่เราเนี่ยเขาเรียกว่าใบเตยเป็นคนรักการทำงานมากสิ่งที่หนูกลัวที่สุดคือหนูกลัวจะไม่ได้ร้องเพลงหนูกลัวจะไม่ได้ทำงานหนูเป็นนักร้องที่มีคอนเสิร์ตทุกวันแล้วนะวันนี้7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นน่ะหนูไม่ได้ทำในสิ่งที่หนูรักเลยสักวันมันเสียใจมากตั้งแต่เราโดนกล่าวหาเนี่ยชีวิตหนูไม่เคยมีข่าวดีเลยสักวันคนรอบตัวหนูทุกๆอย่างทยอยโดนจับกันไปหมดใบเตยอยากให้ทุกคนมองใบเตยกับพี่แมนว่าสุดท้ายเราสองคนไม่ได้เป็นคนโลภเลยเราสองคนไม่ได้เป็นคนที่หวังอยากจะรวยหวังอยากจะมีเงินในทางอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งทุจริตหรือผิดกฎหมายเพราะเราสองคนทำงานมาในวงการเราได้เงินมาจากความสุจริตทั้งหมดซึ่งเราก็มีหลักฐานตรงนี้ทุกอย่าง